มื้อนี้นะครับ ผมก็พามาอยู่ท่งนา มื้อนี้พามาขุดปูครับ รอบแรกได้บ่หลาย มาเบิ่งว่ารอบนี้ครับ หลังจากเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ อุปกรณ์ครับ สิมีเสียมนะครับ แล้วก็ตะคุ เดี๋ยวขวย สิได้กะปูบ่นะครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ ย่างมาเฮาก็มาพ้อขวยนะครับ ขวยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิมาขุดลองเบิ่งครับว่าสิได้กะปู โอ้ หลุมนี่ครับ บ่คือนะครับ บ่เป็นตาได้ ย่างมาบ่ไกลเฮาก็มาพ้อหลุมที่สองครับนี่ มาเบิ่งกันครับว่ามันสิได้บ่หลุมนี่ เอา หลุมนี้ขุดไปขุดมาตันนะครับ ลุยไปครับ เดี๋ยวไปท่อถอย หลุมนี้ก็ยังบ่ ย่างมาพ้อนะครับ สองหลุมใกล้ๆ กันเลยนี่ แต่ว่าฮูเปิดแล้ว นี่ เป็นตามีโอกาสบ่ครับ มาเบิ่งซอยกันนะครับ มาลุ้นซอยกัน ถืกปูนะครับ ได้นะครับ ตัวแรกนะครับ เขาได้มาแล้ว มาลุยกันที่หลุมที่สองนะครับ หลุมนี้จะตัวใหญ่เด้ ย่านอย่างเดียวครับ ลึกนะ หลุมนี้ก็บ่ได้นะครับ หลังจากครับย่างมาพักหนึ่งนะครับ เฮาก็มาพ้ออีกหนึ่งหลุมนะครับนี่ ลุ้นนะครับ ถ้ามีนี่ผมว่าตัวใหญ่เลยเนี่ยหลุมนี่ โตบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ ถือว่าแบบหมานอยู่นะครับนี่ หากินง่ายๆ ครับนะ พ้ออีกหลุมหนึ่งครับนี่ หม่องอันริมคันแทเนาะนี่ ลุยกันต่อครับ ยาวๆ มานี่ นี่นะครับ ตัวนี้ได้มาอีกเป็นหนึ่งตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ รวมแล้วเขาได้มาสามตัวแล้วครับ อีกสองขัวใหญ่ๆบ่ฮู้ว่ามันสิได้ปูบ่ครับมาเฮามาลุยกันต่อไปครับ ขวยนี่เลย โอ้นี่พร้อมนะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งตัวครับสำหรับปู พอกันสามขวยเลี้ยงกันเฮามา ไปกันต่อครับ ก็ถือว่า อยู่ในไซส์กลางๆนะครับ ตัวนี้เนาะ